สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นของวันที่ 1 ค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ปี 67 นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะมีงานเป็นเหล็กแหนบเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ แล้วก็เหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะสำหรับงานดาบของเรานะคะ วันนี้มา 2 เล่มค่ะ เป็นดาบซามูไรนะคะ จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 24 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ แล้วก็ตรง เขาเรียกว่าต้นนะคะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ โคนนะคะ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 0.9 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และปลายนะคะ ตรงนี้ที่เป็น เล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็น 0.6 เซนติเมตรค่ะ ด้ามจะมีความยาวของใบอยู่ที่ 5.7 นิ้วค่ะ ตรงนี้กับด้ามจับของเรา เป็นดาบทรงซามูไรนะคะ ตรงนี้นี่ เปิดคมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแบ่งปันกันในราคา 1,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับดาบซามูไรที่ทำมาจากเหล็กแหนบของเราที่เป็นงานขัดขาวทั้ง เล่มเลยนะคะ วันนี้มา 2 เล่มค่ะสำหรับเล่มที่ 2 ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 24 นิ้วค่ะสันหนา 6 มิลนะคะ และตรงโคนค่ะจะมีความยาวอยู่ที่ความกว้างนะคะอยู่ที่ 0.9 เซนติเมตรค่ะ ตรงปลายก็จะเป็นมีความกว้างอยู่ที่ 0.7 เซนติเมตรค่ะ และด้าม 5.7 นิ้วค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ราคานี้ส่งให้ฟรีนะคะ พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ และทางร้านเราก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางค่ะ ที่จะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ตรงนี้แต่ยังส่งฟรีอยู่นะคะ แต่การเก็บเงินปลายทางต้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ และก็ยังรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลยนะคะ มาต่อกันเล่มที่ 3 ค่ะ ที่เป็นงานปลายแหลมเล็กนะ คล้ายๆ ดาบศอกนะ แต่เป็นไซส์เล็กนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรา ก็จะมี 1 ด้านค่ะ ด้านนี้ที่เป็นรอยเส้นของตลับลูกปืนวงข้างในนะคะ เล่มที่ 3 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.1 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้ว และด้าม 3 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันในราคา 690 บาทส่งให้ฟรีค่ะ เป็นงานดาบศอกเล็กนะคะ ตรงนี้กับเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF เป็นตลับลูกปืนวงข้างในนั่นเองค่ะ และก็มาต่อกันเล่มที่ 4 ค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้ก็จะเป็นรอยเส้นด้านเดียวนะคะ จะเป็นเพียงแค่ด้านเดียวค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันของเรา เล่มนี้ค่ะ เล่มที่ 4 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.6 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้ว และด้าม 3.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 690 บาทส่งให้ฟรีค่ะ มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรวันนี้มากัน 9 เล่มนะคะ และก็จะเป็นทรงมีดอีเน็บแล้วนะคะ ตรงนี้ดาบศอกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นมีดอีเน็บมีดพกพา มีดเดินป่า มีดได้หมดเลยนะคะ เป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเรานั่นเองค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 9.5 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันในราคา 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับเล่มนี้ไม่มีรอยนะคะ ไม่มีรอยเส้นของตลับลูกปืนค่ะ เพราะว่าเป็นตลับลูกปืนเยอรมัน SK วงข้างนอกนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ก็ไม่มีรอยเช่นกันค่ะทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเราเล่มที่ 6 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และเล่มที่ 7 ค่ะ ตรงนี้ก็ยังจะเป็นมีดอีเน็บมีดพกพาด้วยอยู่นะคะ แต่เล่มที่ 7 จะมีรอยเส้นอยู่ 1 เส้นค่ะด้านนี้ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลนะคะ สำหรับเล่มที่ 7 ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4 นิ้วนะคะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ที่ยังคงเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ และก็เล่มที่ 8 ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.7 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 4.2 นิ้วค่ะ น้ำหนักค่อนข้างดีนะคะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้แบ่งปันกันในราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันหลากหลายทรงนะคะ มีทั้งแหนบ และก็ตลับลูกปืน และก็รางรถไฟค่ะสำหรับรางรถไฟนะคะจะเป็นทรงกรูขานั่นเองค่ะ มีมาเพียงแค่เล่มเดียวนะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.7 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันในราคา 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะเป็นทรงกรูขานั่นเองค่ะ วันนี้ก็มีมีดสวยๆครบถึง 9 เล่มแล้ว สนอกสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลย หรือว่า จะเป็นในส่วนของ Facebook ค่ะเฌอเบลล์มีดดาบไทยก็จะมีรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถเข้าติดตามในส่วนตรงหน้า Facebook ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนเลยเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ